Okay, let's go.
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โกดังสเตเดียมครับ การแข่งขันโอกาเนะ U16 ท็อปฟุตซอลลีก 2025-2026 ครับ เกมการแข่งขันนัดแรกประจำวันนี้ครับ วัดสุทธิวรารามพบกับหมอนทองวิทยาครับ วันนี้ คู่นี้นะครับอยู่กับผมนะครับโจยเรวัตบริธารัตน์ครับรับหน้าที่บรรยายนะครับ
Okay, let's go.
มาที่ starting five กันก่อนนะครับสำหรับในส่วนของวัดสุทธิวรารามครับวันนี้ ทางฝั่งของวัดสุทธิวรารามกัปตันทีมเป็นทางด้านของรัชนันท์วุฒิสินชัยครับมีหมายเลข10ธนกฤษศรีวิเศษหมายเลข12ครับคมเพชรทนขันหมายเลข 17 จิตวัฒน์สายสอดและผู้รักษาประตูหมายเลข25ครับธีทวัฒน์ทองเลิศนะครับเจ้าต้า
Okay, let's go.
ขณะที่ทางฝั่งของหมอนทองวิทยาครับมาแบบ full team นะครับ full team ที่ไม่ใช่แค่ทรงผมอย่างเดียวนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับเป็นณภัทรหัสวัยนะครับมีหมายเลข6กันตพงศ์เสริมสุขหมายเลข9ครับจตุรพัฒน์กุศกะหมายเลข10ครับเจ้าอัคนีนะครับเจ้าป้อมเป็นกัปตันทีมนะครับอัคนีภูสุขสูงและก็หมายเลข14ครับณัฐพลนาฉลองครับ
Okay, let's go.
เกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้องขออภัยด้วย
Okay, let's go.
ครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นครับ วัดสุทธิได้เปิดบอลมาข้างหน้าก่อนเลยครับตรงนี้อย่างไปติดอัคนีบอลออกขวาของทางหมอนทองวิทยาเคลื่อนบอลกันได้เร็วเลยครับตรงนี้อ้าวแล้วโดนแย่งจังหวะนี้จตุรพัฒน์ไหลตามช่องล่องนี้อัคนี
Okay, let's go.
1-0ครับจากอัคนีครับแหมขึ้นไปโหมเกมบุกเข้าใส่ตอนนี้ส่งผู้เล่นชุด2ลงมาแล้วได้ลุ้นจากขวาตรงนี้มันไม่เต็มเท่าไหร่ครับลูกยิงของทางด้านของนันทชัยอาทิตย์ใจครับ1-1โยผ่านณัฐพลมาแล้วก็เป็นประตู
Okay, let's go.
แล้วลูกนี้เหนือเหนือเลยครับจากทางด้านของกิจเจริญอุราริเน นี่ครับโยกมาแล้วยิงโหลูกนี้ แม่ครับเจ้าฟิล์มครับทำประตูตีเสมอเรียบร้อยครับทางด้านของวัดสุทธิวรารามกับหมอนทองวิทยากลับมาเสมอที่1-1แล้วครับ
Okay, let's go.
ตัดมาตรงนี้วัดสุทธิจะเอาเพิ่มแล้วลูกนี้เดี่ยวเดียวเป็นประตู2-1ครับคราวนี้ เป็นทางด้านของกัปตันบอสครับกิจกรแสนจันทร์
Okay, let's go.
นี่ครับจังหวะโต้กลับครับจากหมายเลข9ครับกิจกร โอ้โหครับบิวอัพขึ้นมาแล้วลูกนี้ เรียกได้ว่า รอแปะเข้าประตูไปรอมี การแข่งขันอีกหนึ่งนัดด้วยครับวันนี้ครับเป็น คู่ตกค้างนะครับจะเจอกับทางนนทบุรีวิทยาลัยครับในช่วง
Okay, let's go.
16 นาฬิกานะครับ วัดสุทธิมาใหม่ตรงนี้ณัฐพงษ์เคลียร์ขึ้นมาได้ข้างหน้ามี2คนของหมอนทองฉกมาได้สวยแล้วอัคนีไหลมายิงเป็นประตู
Okay, let's go.
เป็นทางด้านของนพดลเรียบร้อยครับเอาครับตีเสมอได้ทันควันเลยครับ2-2ครับ โอ้โหครับจังหวะนี้ โอ้ครับดึงมาสวยแล้วก็ไหลต่อแล้วก็ ครับ เรียกได้ว่าชาร์จ เข้าไปง่ายๆครับเป็น
Okay, let's go.
fast charge เลยครับใช้ MagSafe แน่นอนครับทางด้านของนพดลเรียบร้อยครับจังหวะเมื่อสักครู่ลูกนี้ยิงไปยังติด จังหวะ2เป็นของวัดสุทธิวรารามครับตั้งกันมา ชาย ทางฝั่งของ วัดสุทธิครับได้คิก อินเข้ามา
Okay, let's go.
ไหลเข้าในมาแล้วคืนเพื่อนตรงนี้เจองัดแล้วก็แย่งมาได้ของหมอนทองวิทยามาแล้วอีกทีหนึ่งแล้วก็3-2ครับโดยอัคนี ภูสุดสูงครับ แม่ครับจังหวะ
Okay, let's go.
ต่อบอลกันแล้ว เสียกลางทางแบบนี้อัคนีรออยู่แล้วก็ลูกไฟไปอีกลูกครับแม่3-2ครับ โอ้โหครับ ลูกนี้ส่งโดมาอีกทีหนึ่ง ข้างหน้าของวัดสุทธิแม่ครับเหมือนโดนแล้วเครื่องช็อตไปเหมือนกันครับ
Okay, let's go.
เป็นบอลของทางหมอนทองวิทยาต่อครับที่นภัส เปิดยาวมาหลังกลับมา อัคนีเก็บได้มีจิตวัฒน์ไปคุมนภัสย้อนมาแล้วเปิดขึ้นมาโดนดักไว้แล้วเดียวๆกับประตูยังไงจิตวัฒน์โยกมาซ้ายไป โอ้โห
Okay, let's go.
ครับยังไม่ผ่านครับอัคนี โอ้โหครับทั้งรับทั้งลุกครับทางด้านของเจ้าป้อม บล็อกไว้ก่อนครับตรงนี้ไหลเข้ามาโล่งๆแล้วเป็นประตู โอ้โหครับแอบมาจากไหนไม่รู้ครับทางด้านของ คมเพชรชนขำครับ
Okay, let's go.
นี่ครับคิกอินมาแล้วนพดลหันมาแม่ครับไม่ทันครับตรงนี้ ตีเสมอได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งครับวัดสุทธิวรารามครับแม่ครับ คนละหมัดซัดกันคนละทีครับตรงนี้3-3ครับในช่วง10 วินาทีสุดท้ายหลุดมาอีกแล้ว
Okay, let's go.
ครับแต่ว่าตรงนี้เจ้าก๊อฟยังบล็อกไว้ได้ กลับมาติดตามกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับ วัดสุทธิวรารามกับหมอนทองวิทยาครับยังเสมออยู่ที่3-3นะครับ หมอนทองเขี่ยบอลเริ่มเล่นมาจตุรพัฒน์ตรงนี้เจอปั๊มไว้สุดท้ายเป็นบอลของวัดสุทธิวรารามครับขึ้นมา
Okay, let's go.
ธิติวัฒน์ไปลูกนี้เข้ามือนภัสออกเหลวมาด้านซ้ายเลยครับตรงนี้จตุรพัฒน์ ให้มาที่อัคนีถ่ายขวามาณัฐพลนาชลองซ้ายมาแล้วยิงไปติดบล็อกแล้วเคลียร์ออกมาครับกิจเจริญ
Okay, let's go.
ตรงนี้กิจเจริญให้เพื่อนได้พามาเองของธนกฤษศรีวิเศษเสียบอลให้กับอัคนีจตุรพัฒน์ให้อัคนีไหลมาจตุรพัฒน์เป็นประตู โอ้โหครับ ลูกนี้นี่ดักได้กลางทางอีกครั้งครับ จากทางด้านของหมายเลข9ครับกาฟี่จตุรพัฒน์กุศกะครับ
Okay, let's go.
หมอนทองวิทยานำครับ นี่ ได้ งัดมาเก็บบอลเล่นก่อนครับ
Okay, let's go.
เจอบีบโอ้โหทางแคบเลยตรงนี้หมอนทองดักไว้จังหวะหนึ่งแล้วแหมครับจะไปเองแต่ว่าไปเข้าช้าครับกิจกรเรียบฟาวได้สุทธิมาใหม่ครับจิตวัฒน์สายสอดโยกผ่านมาคนเดียวแล้วยังไงยิงผ่านแล้วก็ซ้ำเข้าไปเป็นประตู
Okay, let's go.
4-4ครับเป็นทางด้านของธนกิจศรีวิเศษครับ นี่ครับกราฟิกขึ้นมาไม่มีรูปครับเพราะวันถ่ายรูปไม่ยอมมาครับ โอ้ครับเจ้าชูมงครับ
Okay, let's go.
นี่ครับ tap in เข้าไปครับตรงนั้นปองพบลงมาแล้วก็ดักไว้ไม่อยู่ครับ4-4โอ้แล้วเวลาได้ประตูแต่ละทีของวัดสุทธินี่ลูกที่2ลูกเบิ้ลนี่จะตามมาหรือเปล่าเหมือนครึ่งแรกครับต้องมาดูกันครับ บอลซาโตมาบางเพชรสกัดไว้จังหวะนี้เดียวๆของธิติวัฒน์แล้วอัคนีต้อง
Okay, let's go.
รับใบเหลืองไปเลยครับตรงนี้โอ้ครับจังหวะสวนกลับแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากทำฟาวล์ครับไม่งั้นนี่มีโอกาสถึงประตูพร้อมใส่นภัสพร้อมเซฟหรือเปล่าครับมาดูกันตรงนี้ยิงไปโอ้โห
Okay, let's go.
เป็นประตู5-4ครับแม่ครับพลิกกันไปแซงกันมาอย่างกับ Fast and the Furious ครับแล้วตอนนี้ หมอนทองตามหลังแล้วเวลานอกไม่มีเพราะฉะนั้น20 กว่าวินาทีตรงนี้พวกเขาจะกลับมาได้หรือเปล่าครับมาดูกันกันตพงษ์เสริมสุขพยายามจะไปข้างหน้าโดนเตะออกไปครับ22วินาทีสุดท้ายครับ
Okay, let's go.
เปิดยาวๆขึ้นหน้าแล้วมงตั้งมาปองพบได้บอลขมเพชรเตะทิ้งครับ
Okay, let's go.
15 วิสุดท้าย ครับจังหวะ ตรงนี้นี่ไม่เอากันครับพอครับ พอครับไม่เอาครับไม่เอาครับพอครับ
Okay, let's go.
พอครับพอครับ แหมครับจริงๆแล้ววันนี้นี่เกมค่อนข้างสนุกเลยนะครับน้องทั้งสองทีมนะครับ
Okay, let's go.
ครับขอโทษขอโพยกันเป็นจังหวะฟุตบอลเท่านั้นนะครับไม่มีอย่างอื่นเลยครับ ตรงนี้ เรื่องของความกดดันความอัดอั้นนี่มันมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนักเตะทั้งสองทีมด้วย5วินาทีสุดท้ายของหมอนทองวิทยากับลูกคิกอินครับ
Okay, let's go.
15 วินาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ ไหลย้อนมาณภัทรเติมมาแล้วครับตรงนี้ณภัทรเล่นกับกันตพงศ์ ย้อนมาที่ณภัทร ณภัทรเข้าขวายิงไปติดแล้วลูกนี้ยังไงครับจะเช็คบิลเลยหรือเปล่าครับข้ามาตรงนี้ไม่เข้าครับโอ้ยังเหลือเวลาอีก2วินาทีครับบอมลูกนี้เพลย์สุดท้ายของหมอนทองโด่งๆมาโดนโด่งสกัดแล้วก็
Okay, let's go.
หมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหวัดสุทธิวรารามครับ เอาชนะทางด้านของหมอนทองวิทยาไปได้ครับด้วยสกอร์5-4ครับ